ตัวใดมันสิออกวันที่หนึ่งเมษาเด้อปู
เขียนตัวใหญ่ๆเด้อปูเด้อ
รัฐบาลไทยหนึ่งเมษานี่ละ
ปูมาจากลาวจะไปเขียนละเลขลาวเด้อปู
บุ
โอ้เลยหาคืองามแท้บัด
้ยเลขหา
โอ้โหงามงามงามบัดนี้
เป็นยังไงคือลายมืองามแท้บัด
ตึก นี่
ห้าหนึ่ง
สาม
เอ้าโอ้โห
อืมถือใจข้างแล้วถือใจข้างแล้ว
เจ้ปูหนีไกลๆได้เจ้าอ่ะ
บอกคาถาใส่
สามหาหนึ่ง
อืม
สามหา
สามห้าหนึ่งครับ
เอาบักม่วงออกมาเอาใบบักม่วงออกมาแม่
สามหาหนึ่งนะครับเด้ออยู่อยู่ทางด้านข้างอาจจะ
ปูก็เขียนงามแต่ปู
ยังไม่ชัดเจนนะครับ
อืม
เขียน
เอาสองตัวอีกว่าท่านเอาเอา
ปัวสอง
เอาปู
เอา
ตัวแม่ปัว
เอาปากกาไหม
เอาแล้วปูปีน
โอ้
สองตัว
ว่างไหม
ยสองตัวสองตัวสองตัว
อีกคุณน่ะ ย่ำใจดีให้ฮอตหาตัวทั้งบนทั้งล่างมัน
เดี๋ยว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 
สามหาหนึ่งเด้อพี่น้อง FC ครับ
เอามา โอ้ยเร็ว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 
เดี๋ยวเด้อเด้อเดี๋ยวปูติด
คือหายแต่เนาะ
อยากให้เขียนแห้งละอยากเขียนละ
คือหายแต่เนาะใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
โบกีโบกี
สองตัวเด้อพี่น้องเด้อ
ให้เลขท้ายสองตัวน้ำ
โอ้ปูนี่คือมาแต่เอาแต่ศูนย์มาดูแท้เนาะเนาะ
ศูนย์โอ้ย
เก้า
เก้า
ศูนย์เก้า
โว้ยว่อง
โอ้
เนี่ย
วันนี้
เออ
อืม
จื้อว่าบัดที่นี่
ตรงกันเลยเก้าบัน
แม่นครับบ่ปู
ฉันครับกูสวดมนต์ไปแล้ว กูสวดมนต์ไว้แล้ว
งาน เขียนมันไว้
ว้าด
เอาปูสวดมนต์ไปแล้วเด้อครับพี่น้องที่แมนคักว่าซั่น
พร้อมแล้ว ยาออแอบันปูแท้เลยบัน
จะได้มาสร้างประตูวัดนี่ไง
ก็จะได้ประตูวัด
สร้างประตูวัดใหญ่
ยังห่วงประตูวัดอยู่ตัว
โอ้ปูเพิ่น
กูอยากสร้างวัด
นี้ปูนี่เอาเอาให้ได้เอาให้ได้
ปูเพิ่นอยากสร้างวัดพี่น้อง FC ครับ
สร้าง
เอาให้ได้
ยอดสุดยอด
มา
เอ้ยหนวดกระยาวคัก
มือมาดำคักสินะอีพอย